ขอต้อนรับกลับสู่ช่อง NU AUTO DRIVE วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องการรีวิวสมรรถนะและราคาของเครื่องบินรบในกองทัพอากาศไทย โดยเน้นไปที่ F-16 Fighting Falcon ที่ใช้งานอยู่และภาพรวมที่เกี่ยวข้องกับการจัดซื้อในปัจจุบัน เพื่อให้เข้าใจอย่างละเอียดว่าการใช้งานจริง ความพร้อมและต้นทุนที่แท้จริงคืออะไร ก่อนอื่นต้องบอกว่าเครื่องบิน F-16 เป็นหนึ่งในเครื่องบินรบแบบ Multi-Role Fighter ที่มีชื่อเสียงระดับโลกความสามารถรบทั้งอากาศต่ออากาศ และอากาศต่อพื้นโดยถูกพัฒนาโดย Lockheed Martin ก่อนหน้านี้โดย General Dynamics แล้วส่งออกไปให้หลายประเทศทั่วโลก n.wikipedia.org +2 ในไทยนั้นกองทัพอากาศไทย Royal Thai Air Force หรือ RTAF มีเครื่องบิน F-16 อยู่ในประจำหลายรุ่นมาก่อน และอยู่ในช่วงที่ต้องพิจารณาเปลี่ยนหรืออัปเกรดกองบินของตนเอง F-16.net +2 สมรรถนะและการใช้งานจริง ในแง่สมรรถนะเครื่องบิน F-16 มีจุดเด่นหลายอย่างเช่นความคล่องตัวสูงระบบอาวุธที่รองรับได้หลายรูปแบบ ความพร้อมในการปฏิบัติการทั่วไป และในหลายครั้งก็ถูกใช้งานจริงในสถานการณ์ความขัดแย้ง ตัวอย่างที่ชัดคือเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2025 กองทัพไทยได้ใช้ F-16 ปฏิบัติการโจมตีเป้าหมายทางทหารในประเทศกัมพูชา ในเหตุการณ์ชายแดนที่มีความตึงเครียด ซึ่งแสดงให้เห็นว่าสำหรับ RTAF แล้วเครื่องบินรุ่นนี้ยังมีบทบาทสำคัญด้านการส่งกำลังทางอากาศและการรองรับสถานการณ์ฉุกเฉิน รอยเตอร์บวก2นอกจากนี้ยังมีข้อมูลว่า RTAF ร่วมใช้อาวุธเสริม เช่นชุด Precision Guidance Kit จากเกาหลีใต้สำหรับระเบิดแบบ MK 0.82 ในสถานการณ์ชายแดนอีกด้วย Defense Block Military and Defense News แต่ในอีกด้านหนึ่งเครื่องบินรุ่น F-16 ที่ไทยใช้นั้นถือว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างเก่าแล้ว ซึ่งส่งผลต่อความสามารถด้านอิเล็กทรอนิกส์ ระบบเรดาร์ระบบป้องกันภัยทางอากาศ และโอกาสในการอัปเกรดรวมถึงต้นทุนการบำรุงรักษาที่สูงขึ้นตามเวลา ต้นทุนและราคาจัดซื้อ เปรียบเทียบ เมื่อมองที่ต้นทุนของ F-16 สำหรับประเทศไทยมีข้อมูลว่าแต่ละหน่วย ยูนิต ในบางกรณีถูกประเมินว่าอยู่ที่ประมาณ 15 ล้านดอลลาร์เมื่อรวมการฝึกและอะไหล่แล้ว อย่างไรก็ตามข้อจำกัดคือข้อมูลเหล่านี้อาจเป็นรุ่นเก่า หรือไม่รวมระบบเสริมทั้งหมด n.wikipedia.org ในขณะเดียวกันประเทศไทยกำลังดำเนินแผนที่จะซื้อเครื่องบินรบรุ่นใหม่ เพื่อทดแทน F-16 รุ่นเก่าโดยเลือกเครื่องบินรุ่นใหม่จากบริษัทสวีเดนคือ JAS 39 Gripen E F ซึ่งมีการระบุว่าแพ็กเกจเบื้องต้นสำหรับ 4 ลำแรกคือประมาณ 19.5 พันล้านบาท เครื่องหมายตัวหนอนอุส595 ล้านดอลลาร์ ข่าวสด English บวก2สิ่งนี้สะท้อนว่าแม้ F-16 จะมีต้นทุนที่ต่ำกว่าสำหรับรุ่นมือ 2 หรืออัปเกรดแล้ว แต่เมื่อเทียบกับเครื่องบินรุ่นใหม่ที่มีความสามารถสูงกว่า ต้นทุนรวมขององค์การมีเครื่องบินใหม่อาจสูงกว่าอย่างมีนัยสำคัญ นอกจากนี้มีข้อมูลว่าเมื่อไทยพิจารณาระหว่าง F16 รุ่นใหม่ บล็อกเศษ70/72 กับ Gripen E F สหรัฐอเมริกาได้เสนอเงื่อนไขด้านการเงินให้ไทย เช่นลดอัตราดอกเบี้ยเพื่อให้แข่งขันได้กับเครื่องบินจากสวีเดน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าต้นทุนทางการเงินเป็นปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจจัดซื้อ Aviation Line จุดแข็ง จุดอ่อนของ F16 ในกรณีไทย จุดแข็ง เป็นแพลตฟอร์มที่ผ่านการใช้งานจริงแล้ว มีข้อมูลและประสบการณ์การซ่อมบำรุงในไทยอยู่แล้ว มีความยืดหยุ่นในการใช้งานทั้งภารกิจอากาศต่ออากาศและอากาศต่อพื้น มีระบบอาวุธและอุปกรณ์เสริมที่สามารถใส่ได้หลายแบบ จุดอ่อน เครื่องบินรุ่นที่ไทยใช้นั้นเริ่มมีอายุมากแล้ว จึงอาจมีปัญหาด้านค่าใช้จ่ายซ่อมบำรุง และสมรรถนะเทียบกับรุ่นใหม่ไม่ได้ ระบบอิเล็กทรอนิกส์ระบบเรดาร์และอาวุธที่ใช้ได้อาจล้าสมัยเมื่อเทียบกับคู่แข่งในภูมิภาค หากดำเนินการอัปเกรดใหม่หรือติดตั้งฟีเจอร์ใหม่ อาจมีต้นทุนสูงซึ่งอาจใกล้เคียงกับการจัดซื้อรุ่นใหม่เลย ผลกระทบต่อยุทธศาสตร์และความพร้อมของไทย การที่ RTAF เลือกที่จะเปลี่ยนหรืออัปเกรดเครื่องบินรบหลักนั้น เป็นสิ่งที่สะท้อนว่าไทยมองเห็นความจำเป็นในด้าน ความพร้อมสูง และความต่อเนื่องด้านอากาศยาน ในภูมิภาคที่มีความตึงเครียดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริเวณชายแดนที่มีความขัดแย้งหรือภัยคุกคาม เช่นกรณีที่ไทยใช้ F-16 ในการตอบโต้ที่ชายแดนกับกัมพูชาในปี 2025 รอยเตอร์ นอกจากนี้การจัดซื้อเครื่องบินรุ่นใหม่มีผลด้านการเมือง ระหว่างประเทศและความสัมพันธ์ทางยุทธศาสตร์ เช่นการลดการพึ่งพาเพียงแค่ประเทศใดประเทศหนึ่ง ซึ่งไทยก็ได้ดำเนินการโดยการเลือกเครื่องบินจากสวีเดนแสดงถึงทิศทางการกระจายความสัมพันธ์ด้านยุทธศาสตร์ Asian Military Review +1 สรุป โดยสรุปแล้วเครื่องบิน F-16 ในไทยคือทรัพย์สินทางยุทธศาสตร์ที่มีประโยชน์อย่างมาก แต่ก็มีข้อจำกัดทั้งด้านอายุการใช้งานและความสามารถเทียบกับรุ่นใหม่ เมื่อเทียบกับราคาจัดซื้อใหม่แล้ว แม้ต้นทุนเริ่มต้นของ